สวัสดีครับผม Semapetch Channel นะครับ วันนี้เราจะมาดูการลงนวมของ น้องๆในค่ายกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ว่าจะเป็นยังไงครับวันนี้ นี่ครับ นักมวยหญิงของเราครับ รุ่นจิ๋วจิ๋วแต่แจ๋วครับ นี่ครับมาดูแล้วครับ นี่ครับ นี่น้องดีมของเราครับ อัดกันครับ ดูแล้วครับนี่มีต่อยครับต่อยครับต่อยครับ โอ้ ดูครับโอ้ น้องปลายของเราครับ อืมนี่ครับ นี่เป็นยกที่สองนะครับ นี่ครับ นี่นี่ก็เป็นเทรนเนอร์ของเราครับพี่แชมป์ครับพี่แชมป์ของเราครับนี่แชมป์แฟร์เท็กซ์ครับ
ครับผม
อืม
ฝากติดตามด้วยนะครับ
อืม
วันแชมเปี้ยนชิพ เร็วๆนี้
นี่ครับการลงนวมครับ นี่นักมวยหญิงของเราครับ นี่นะครับเทรนเนอร์ของเราครับนี่เพิ่งลงนวม มามันมาแล้วก็ต่อยมามันมาเลยนะครับนี่ หน้าแตกนิดนึงครับนี่บังของเราครับบัง นี่ อันนี้ก็เป็นการ ซ้อมของเทรนเนอร์เราครับ นี่เทรนเนอร์จอมฉมังของเราครับโหดมากครับ คนนี้ นี่เดี๋ยวเราก็ จะไปดูการซ้อมของผม กันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องได้ซ้อมแล้วครับ ขอบคุณครับ